ในโลกยุคปัจจุบันระบบป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การทหารของทุกประเทศหนึ่งในระบบที่ถูกยกให้เป็นสุดยอดแห่งเทคโนโลยีด้านนี้คือ S-400 Triumph ของรัสเซียเมื่อมีข่าวว่ารัสเซียได้ทำการส่งมอบระบบดังกล่าวให้แก่พันธมิตรหรือประเทศคู่ค้าย่อมสร้างแรงกระเพื่อมทั้งในเชิงการทหารการเมือง และความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การส่งมอบ S-400 จึงไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนสมดุลอำนาจของโลก ประวัติและพัฒนาการของ S-400 S-400 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท MSNTEY ในช่วงปลายทศวรรษ 1990 และถูกนำเข้าประจำการในกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี 2007 ระบบนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นรุ่นต่อยอดจาก S-300 ที่โด่งดังแต่เพิ่มศักยภาพทั้งในด้านระยะยิงความแม่นยำและการตรวจจับเป้าหมาย โดยใช้เรดาร์หลายย่านความถี่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายร้อยเป้าหมายและเลือกโจมตีได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย ซึ่งทำให้ S-400 ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก สมรรถนะที่โดดเด่น S-400 สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร และสามารถทำการสกัดกั้นได้ในรัศมีสูงสุด 400 กิโลเมตร ด้วยขีปนาวุธรุ่น 40N6 ที่เป็นหัวใจหลักนอกจากนี้ยังสามารถใช้ขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ เช่น 48N6 9M96 และ 9M96E2 สำหรับการโจมตีระยะสั้นและกลางจุดเด่นอีกอย่างคือระบบสามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ และสามารถรับมือได้ทั้งเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ขีปนาวุธร่อนรวมถึงเป้าหมายที่มีความเร็วเหนือเสียงจึงถือเป็นเกราะป้องกันที่มีความยืดหยุ่นสูง ประเทศผู้รับมอบและความหมายเชิงยุทธศาสตร์ ตลอดหลายปีที่ผ่านมารัสเซียได้ส่งมอบ S-400 ให้แก่ประเทศมหาอำนาจ และพันธมิตรหลายแห่งเช่นจีนอินเดียและตุรกีโดยการส่งมอบแต่ละครั้งล้วนสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อภูมิรัฐศาสตร์จีนใช้เพื่อเสริมแสนยานุภาพในเอเชียแปซิฟิกอินเดียมุ่งใช้เพื่อสร้างสมดุลกับจีนและปากีสถาน ส่วนตุรกีในฐานะสมาชิกเนโตการเลือกซื้อ S-400 กลับสร้างความไม่พอใจให้แก่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกการตัดสินใจเหล่านี้สะท้อนว่าการได้ครอบครอง S-400 ไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันประเทศ แต่เป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวพันกับการทูตและอำนาจต่อรองในเวทีโลก ปฏิกิริยาจากโลกตะวันตก สหรัฐอเมริกาและเนโตแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการแพร่กระจายของ S-400 เหตุผลหลักคือระบบนี้สามารถคุกคามความได้เปรียบทางการทหารของตะวันตกโดยเฉพาะต่อเครื่องบินรบล่องหนอย่าง F-35 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุระบบป้องกันทั่วไปการที่พันธมิตรเนโตอย่างตุรกีซื้อ S-400 ทำให้เกิดความตึงเครียดและนำไปสู่การถูกระงับการมีส่วนร่วมในโครงการ F-35 การตอบสนองนี้ตอกย้ำให้เห็นว่าการส่งมอบ S-400 ไม่ได้เป็นเพียงการค้าอาวุธแต่เป็นประเด็นทางการเมืองระดับโลก ผลกระทบต่อสมดุลภูมิภาค ในแต่ละภูมิภาคการมาถึงของ S-400 สามารถเปลี่ยนสมการด้านความมั่นคงได้ทันทีตัวอย่างเช่นในเอเชียใต้การที่อินเดียมี S-400 ทำให้ปากีสถานต้องเผชิญแรงกดดัน และอาจต้องเร่งพัฒนาหรือหาพันธมิตรด้านอาวุธใหม่เพื่อถ่วงดุลขณะที่ในตะวันออกกลางการที่ตุรกีมี S-400 ก็สร้างแรงกังวลแก่กรีซและประเทศเพื่อนบ้านในเชิงยุทธศาสตร์นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ดุลอำนาจในแต่ละภูมิภาคไม่คงที่และนำไปสู่การแข่งขันสะสมอาวุธอย่างต่อเนื่อง จุดแข็งของ S-400 สิ่งที่ทำให้ S-400 โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างระยะยิงที่หลากหลายความแม่นยำสูง และการตรวจจับที่ก้าวล้ำระบบสามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายเรดาร์และระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ได้อย่างยืดหยุ่นทำให้ประเทศผู้ครอบครองสามารถสร้างเกราะเหล็ก ป้องกันน่านฟ้าได้อย่างแท้จริงความสามารถในการรับมือเป้าหมายหลายประเภทพร้อมกันรวมถึงเครื่องบินล่องหนถือเป็นจุดขายที่ทำให้หลายประเทศยอมลงทุนมหาศาลเพื่อจัดหาระบบนี้ ข้อจำกัดและความท้าทาย แม้ S-400 จะทรงพลังแต่ก็ไม่ใช่ว่าปราศจากข้อจำกัดประเด็นแรกคือค่าใช้จ่ายในการจัดหาและบำรุงรักษาที่สูงมาก ประเทศผู้ซื้อจำเป็นต้องลงทุนทั้งงบประมาณและเวลาเพื่อฝึกอบรมบุคลากรนอกจากนี้ยังมีแรงกดดันทางการเมืองโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาที่อาจใช้มาตรการคว่ำบาตรสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศผู้ซื้ออีกทั้งการพึ่งพาอะไหล่และการซ่อมบำรุงจากรัสเซียในระยะยาวก็ถือเป็นความท้าทายด้านยุทธศาสตร์ที่เลี่ยงไม่ได้ สัญลักษณ์แห่งอำนาจรัสเซีย การส่งมอบ S-400 ไม่เพียงสะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีของรัสเซียแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สร้างอิทธิพลในเวทีโลกแต่ละสัญญาส่งมอบเปรียบเสมือนการสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ทางการทูตและการเพิ่มพลังการต่อรองของรัสเซียต่อมหาอำนาจอื่นๆ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ S-400 ไม่ใช่เพียงอาวุธธรรมดาแต่เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์
ของรัสเซีย บทสรุป
ข่าวการส่งมอบ S-400 จากรัสเซียไปยังพันธมิตรหรือประเทศคู่ค้าจึงเป็นเรื่องที่โลกไม่อาจมองข้ามมันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงการเมืองและดุลอำนาจระหว่างประเทศการที่ประเทศใดได้ครอบครอง S-400 หมายถึงการยกระดับศักยภาพการป้องกันตนเอง และในขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงการขยับตัวของรัสเซียบนเวทีโลกอย่างชัดเจน